สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซลล์ลูกแก้วอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นรถตู้นะคะ Hiace อัปเกรดหน้า Majesty นะคะ ถ้า Majesty ตัวเริ่มต้นจะอยู่ประมาณเกือบสองล้านนะคะล้านเก้าแสนแปดหมื่นประมาณนี้นะคะ แต่คันนี้นะ แต่งอัปเกรดหน้ารวมเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ อยู่ประมาณล้านสามสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังอยากได้รถตู้รถ วี ไอ พี ขนาด อ่าสิบสองที่นั่งทักมาคุยกันได้เนาะคันนี้ทำอะไรบ้างเดี๋ยวแก้วพาชมเนาะ ก็จะมีแปลงหน้าค่ะ แปลงหน้าเป็นงานแท้นะ เป็นงานแท้ไฟหน้าแท้ทุกอย่างแท้หมดนะคะ ลูกค้าจ่ายเงินเพิ่มได้ อัปเกรดเพิ่มได้ เดี๋ยวพาชมรอบๆคัน อันนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ จะเป็นล้อกระทะแบบนี้เลย Hiace Majesty Alphard เป็นรถตระกูลเดียวกัน เป็นรถนำเข้านะคะ ขนส่งมาทางเรือนำเข้าจากญี่ปุ่นเนาะ เรามีการทำกระจกมองข้างให้เป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ ขอพาชมภายในสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็น ถ้ารุ่นนี้ภายในยังเป็นเบาะผ้าอยู่ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อไปเขาก็จะเอาไปอัปเกรดทำเบาะหนังทำแต่ง วี ไอ พี นะคะ ใส่หน้าจอใส่เรือนไมล์ อัพเบาะให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้น เดี๋ยวให้กล้องนะคะ พาจับให้ชมรอบๆคันแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในฝั่งนู้นกัน สำหรับรถตู้ Hiace รถตู้ Majesty นะคะ body เครื่องยนต์ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย จะเป็นรถ ขนาด สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ เป็นสามารถเอาไปทำแบบรับส่งเด็กนักเรียนได้ หรือว่าเป็นโดยสารอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ หรือจะเอาไปใช้ในครอบครัวเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ ไปตกแต่ง วี ไอ พี ให้ภายในหรูหรานะคะ อันนี้ก็คือภายในเดิมๆของเขานะคะคันนี้ลูกค้าก็จะเอาไปแต่งเอง ลูกค้าแต่งจากศูนย์แค่แปลงหน้า หรือถ้า ใครมีงบเยอะๆนะคะ เราสามารถแต่งอัปเกรดให้หล่อจากศูนย์ได้เลย ได้การรับประกันจากศูนย์ด้วยนะคะ สำหรับ คันนี้นะคะ รวมแต่งรวมอะไรแล้ว เบ็ดเสร็จอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนสี่สี่พันบาทในกรณีจัดไฟแนนซ์นะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการซื้อสดจ่ายแยกได้นะคะ ทักมาคุยรายละเอียดได้ โอเคสำหรับคลิปนี้แก้วก็จะขอรีวิวประมาณนี้ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ทักหรือว่าโทรมาได้ เดี๋ยวแก้วทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ